ข้าวเปลือกเจ้านาปรัง ช่วงนี้พี่น้องครับ ราคา ร่วงลงนะครับ ติดต่อกันหลายสัปดาห์แล้วครับ วันนี้นะครับสัปดาห์สุดท้ายของเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ราคาร่วงเหมือนเดิมครับพี่น้องครับ พี่น้องเกษตรกรนะครับ ทำนาปรังหวังว่าปีนี้นะครับขายข้าว ได้ราคานะครับ กว่าปีที่แล้ว สุดท้าย ราคา ร่วงลงทุกวัน ล่าสุดพี่น้องเกษตรกรเก็บเกี่ยวข้าวเปลือกเจ้านาปรังเกี่ยวสดครับพี่น้องครับ ราคาต่ำสุดนะครับ ซื้อตันละ เจ็ดพันสองร้อย บาทต่อตันครับพี่น้องครับ เมื่อเปรียบเทียบใน สถานการณ์ปัจจุบันนี้นะครับ ต้นทุนการผลิตในการผลิตข้าวในการปลูกข้าวของพี่น้องเกษตรกรทุกท่านทั่วประเทศไทยนะครับ มีต้นทุนที่สูงครับพี่น้องครับ ไหนจะค่าปุ๋ยที่ราคาสูงขึ้นนะครับ ค่าแรง ค่าน้ำมัน ค่ารถเกี่ยวนะครับ ปัจจัยหลายๆอย่างตามมา
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่อง BanBan OnTour ด้วยนะครับ
วันนี้มาอัปเดตราคาข้าวเปลือกทั่วประเทศครับพี่น้องครับ ประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ สัปดาห์สุดท้ายของเดือนมกราครับพี่น้องครับ ราคาข้าวเปลือกเจ้าสดนาปรังราคาน่าเป็นห่วงครับพี่น้องครับ วันนี้ราคาข้าวเปลือกเจ้าสดนาปรังความชื้นไม่เกิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ จังหวัดกาญจนบุรีรับซื้อตันละ เจ็ดพันหกร้อย บาทถึง แปดพัน บาทต่อตัน จังหวัดฉะเชิงเทรารับซื้อตันละ เจ็ดพันสองร้อย บาทถึง เจ็ดพันหกร้อย บาทต่อตัน จังหวัดชัยนาทรับซื้อตันละ เจ็ดพันแปดร้อย บาทถึง แปดพันสองร้อย บาทต่อตัน จังหวัดนครนายกรับซื้อตันละ เจ็ดพันสี่ร้อย บาทถึง เจ็ดพันแปดร้อย บาทต่อตัน จังหวัดนนทบุรีรับซื้อตันละ เจ็ดพันหกร้อย บาทถึง แปดพัน บาทต่อตัน จังหวัดนครปฐมรับซื้อตันละ เจ็ดพันหกร้อย บาทถึง แปดพัน บาทต่อตัน จังหวัดปทุมธานีรับซื้อตันละ เจ็ดพันสามร้อย บาทถึง เจ็ดพันเจ็ดร้อย บาทต่อตัน จังหวัดเพชรบุรีรับซื้อตันละ เจ็ดพันห้าร้อย บาทถึง เจ็ดพันเก้าร้อย บาทต่อตัน จังหวัดลพบุรีรับซื้อตันละ เจ็ดพันห้าร้อย บาทถึง เจ็ดพันเก้าร้อย บาทต่อตัน จังหวัดสิงห์บุรีรับซื้อตันละ เจ็ดพันสามร้อย บาทถึง เจ็ดพันเจ็ดร้อย บาทต่อตัน จังหวัดสุพรรณบุรีรับซื้อตันละ เจ็ดพันสี่ร้อย บาทถึง เจ็ดพันแปดร้อย บาทต่อตัน จังหวัดพระนครศรีอยุธยารับซื้อตันละ เจ็ดพันหกร้อย บาทถึง แปดพัน บาทต่อตัน จังหวัดราชบุรีรับซื้อตันละ เจ็ดพันหกร้อย บาทถึง แปดพัน บาทต่อตัน จังหวัดกำแพงเพชรรับซื้อตันละ เจ็ดพันสองร้อย บาทถึง เจ็ดพันหกร้อย บาทต่อตัน จังหวัดพิจิตรรับซื้อตันละ เจ็ดพันห้าร้อย บาทถึง เจ็ดพันเก้าร้อย บาทต่อตัน จังหวัดนครสวรรค์รับซื้อตันละ เจ็ดพันแปดร้อย บาทถึง แปดพันสองร้อย บาทต่อตัน จังหวัดพิษณุโลกรับซื้อตันละ เจ็ดพันสามร้อย บาทถึง เจ็ดพันเจ็ดร้อย บาทต่อตัน จังหวัดเพชรบูรณ์รับซื้อตันละ เจ็ดพันสี่ร้อย บาทถึง เจ็ดพันแปดร้อย บาทต่อตัน จังหวัดอุตรดิตถ์รับซื้อตันละ เจ็ดพันเจ็ดร้อย บาทถึง แปดพันหนึ่งร้อย บาทต่อตัน มาดูราคาข้าวเปลือกของปทุมความชื้นไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับพี่น้องครับ ลดลงอย่างต่อเนื่องเช่นกันครับพี่น้องครับ จังหวัดชัยนาทรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพัน บาทต่อตัน จังหวัดสิงห์บุรีรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย บาทต่อตัน จังหวัดลพบุรีรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาทต่อตัน จังหวัดสุพรรณบุรีรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทต่อตัน จังหวัดอุตรดิตถ์รับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพัน บาทต่อตัน จังหวัดกาญจนบุรีรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อย บาทต่อตัน จังหวัดราชบุรีรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาทต่อตัน จังหวัดปทุมธานีรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย บาทต่อตัน จังหวัดนครนายกรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อย บาทต่อตัน มาดูราคาข้าวเปลือกหอมมะลิแห้งความชื้นไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ราคาดีตั้งแต่เก็บเกี่ยวมาจนถึงสัปดาห์สุดท้ายของเดือนมกราคมครับ ราคายังปรับขึ้นอีกครับพี่น้องครับ มาดูรายจังหวัดทางภาคอีสานนะครับ จังหวัดบุรีรัมย์รับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหกพัน บาทต่อตัน จังหวัดนครราชสีมารับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหกพัน บาทต่อตัน จังหวัดร้อยเอ็ดครับวันนี้ปรับขึ้นราคาครับรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาทต่อตัน จังหวัดขอนแก่นรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหกพันสามร้อย บาทต่อตัน จังหวัดยโสธรครับรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาทต่อตัน จังหวัดอุดรธานีนะครับวันนี้นะครับปรับลดลงหนึ่งร้อยบาทต่อตันครับพี่น้องครับรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหกพัน บาทต่อตัน จังหวัดอุบลราชธานีรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาทต่อตัน จังหวัดศรีสะเกษรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาทต่อตัน จังหวัดสุรินทร์รับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหกพัน บาทต่อตัน จังหวัดมหาสารคามรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหกพันสองร้อย บาทต่อตัน จังหวัดยโสธรรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหกพัน บาทต่อตัน จังหวัดชัยภูมิรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อย บาทต่อตัน จังหวัดนครพนมรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหกพันหนึ่งร้อย บาทต่อตัน จังหวัดสกลนครรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อย บาทต่อตัน จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหกพันสองร้อย บาทต่อตัน จังหวัดหนองบัวลำพูรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อย บาทต่อตัน จังหวัดหนองคายรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทต่อตัน จังหวัดมุกดาหารรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหกพัน บาทต่อตัน มาดูราคาข้าวเปลือกหอมมะลิพี่น้องเกษตรกรทางภาคเหนือตอนล่างกับภาคกลางครับที่เพาะปลูกนะครับ ราคาดีเหมือนกันครับไม่แพ้ราคาทางภาคอีสานบ้านเราครับข้าวเปลือกหอมมะลินะครับ จังหวัดนครสวรรค์รับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทต่อตัน จังหวัดสระแก้วรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทต่อตัน จังหวัดพิจิตรรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อย บาทต่อตัน จังหวัดพิษณุโลกรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อตัน จังหวัดลพบุรีรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทต่อตัน จังหวัดเพชรบูรณ์รับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อย บาทต่อตัน จังหวัดสุโขทัยรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย บาทต่อตัน จังหวัดฉะเชิงเทรารับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อตัน จังหวัดอุตรดิตถ์รับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งร้อย บาทต่อตัน ราคาข้าวเปลือกเหนียวนะครับ ราคาคงที่ราคาดีครับพี่น้องครับ จังหวัดขอนแก่นรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทต่อตัน จังหวัดอุดรธานีรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทต่อตัน จังหวัดสกลนครรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทต่อตัน จังหวัดกาฬสินธุ์รับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทต่อตัน จังหวัดอุบลราชธานีรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทต่อตัน จังหวัดนครพนมรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทต่อตัน จังหวัดร้อยเอ็ดรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพัน บาทต่อตัน จังหวัดมหาสารคามรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อย บาทต่อตัน จังหวัดชัยภูมิรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทต่อตัน จังหวัดหนองบัวลำพูรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อย บาทต่อตัน จังหวัดหนองคายรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทต่อตัน จังหวัดยโสธรรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทต่อตัน จังหวัดมุกดาหารรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพัน บาทต่อตัน รายการสุดท้ายของวันนี้นะครับ ข้าวเปลือกเหนียวเม็ดคละนะครับ เป็นข้าวเปลือกเหนียวรวมนะครับ ราคาดีเหมือนกันครับ คงที่ครับวันนี้ครับ จังหวัดอุดรธานีรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท ถึง หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทต่อตัน จังหวัดเชียงรายรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยหกสิบ บาท ถึง หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อยเก้าสิบ บาทต่อตัน จังหวัดนครพนมรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อย บาทต่อตัน จังหวัดหนองคายรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อย บาทต่อตัน จังหวัดอำนาจเจริญรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นแปดร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทต่อตัน แนวโน้มราคาข้าวเปลือกสดนาปรังนะครับ ราคาจะลดลงหรือเพิ่มขึ้นนะครับ ติดตามการอัปเดตราคาข้าวเปลือกทั่วประเทศนะครับ ครั้งต่อไปนะครับ ในวันพุธที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ ราคาจะเพิ่มขึ้นหรือลดลงต้องติดตามครับพี่น้องครับ ผมขอเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องเกษตรกรทุกท่านทั่วประเทศไทย สู้ๆไปด้วยกันครับพี่น้องครับ รับชมคลิปนี้แล้วฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่อง BanBan OnTour ด้วยครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ